สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรถไฟทำอาหารแล้วก็ช่อง คนรักรถไฟสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ขบวนที่เห็นอยู่นะครับเป็นขบวนรถดีเซลรางขบวนที่28282ต้นทางจากสถานีกบินทร์บุรีปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับอันนี้นำโดย1123นะครับเมื่อเช้าทางเราก็ได้ถ่าย ขบวนนี้ที่สถานีบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จะได้เลยว่าทางนี้แอดทำหน้าที่ทั้งวันเลยนะครับ ถ่ายรถไฟวันนี้ นะครับ TSN 1123นะครับ คันตามนะครับ1120แล้วก็คันต่อไป1130แล้วก็คันต่อไป1137ครับ อ้าวขบวนนี้เต็มจนต้องไปนั่งบนห้องช่างเครื่องกับห้องพอขอรอนะครับ อู้หลับด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทำกด subscribe ทั้งสองช่องด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะบอกว่าคลิปนี้ THN ล้วนครับผม แล้ววันนี้สีเดียวกันด้วยครับผม เพื่อนสนิทกันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายฟิว